สวัสดีเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆการกดติดตามทุกๆการกด subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกด้วย ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวได้เลยนะ คืนนี้เขาฝากบอกคุณว่า ฉันรู้แล้วว่ามันคือกรรมที่ฉันได้กระทำที่ผ่านมากับเธอ มันทำให้ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดเสียใจผิดหวัง คิดถึงเธออยู่ทุกคืนวัน ฉันอยากคุยกับเธอนะ อยากให้เราได้สื่อสารกัน อยากปรับความเข้าใจ รู้ว่าเรื่องราวของเรามันจบไปแล้ว แต่ฉันก็อยากจะรื้อฟื้นมันใหม่ ฉันหวังว่ามันจะดีขึ้น ฉันหวังว่าเธอจะให้อภัย หรือหวังว่าเธอจะไม่โกรธ ฉันคิดถึงเธอมากๆเลยนะ คิดถึงเธอมากทุกทีทุกทีโดยเฉพาะก่อนนอน เธอนิ่ง เธอดูเลอค่า เธอดูมีความสุข เธอดูสดใส ตั้งแต่วันที่เราจบกันไปแยกย้ายกันไป เธอมีความสุขมาก ต่างจากฉันที่มันคิดถึงเธอทุกวัน ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่คิดถึง มันทำให้ฉันรู้ว่าฉันได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปบ้าง ฉันได้ทำให้ความสัมพันธ์ของเราอะ เดินไปเส้นทางไหน ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันอยากให้เราได้คุยกันใหม่ อยากให้เราได้ปรับความเข้าใจกันใหม่ ฉันพร้อมที่จะเป็นเพื่อนเธอเสมอ หรือขอแค่เป็นเพื่อนก่อนก็ได้ หลังจากนั้นน่ะ ถ้าเธอพร้อมเมื่อไหร่ เราค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ หรือถ้าเธอไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ฉันรอได้ แต่ฉันอยากให้เธอให้อภัยหรือกลับเข้าไปในชีวิตเธอในฐานะอะไรก่อนก็ได้ ถ้าเธอยินดี นี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาฝากบอกคุณนะคะ มาดูตัวอักษรกันนะคะ มีตัว X ค่ะ มีวอแหวนค่ะ ทอพุเอ่อทอพุทาลาทอนามุโทนะคะ ตัว ตัว U นะคะ เลขแปดนะคะ ตัว J ตัว J นะคะ วันนะคะ วันจันทร์ พฤหัส อังคารนะคะ เสาร์นะคะ ประมาณนี้ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรราศีพิจิกนะคะ เอ่อ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุ แล้วก็มีราศีมังกรนะคะ ก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาจองคิวได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ